เชื่อไหมคะว่าตามสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ มานานนับล้านปี รสขมคือสัญญาณเตือนที่บอกว่าเรากำลังกินยาพิษ และความแสบร้อนคือการสั่งการของสมองว่าร่างกายกำลังถูกแผดเผา แต่ในโลกของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรากลับทำในสิ่งที่ขัดต่อธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง เรายินดีจ่ายเงินมหาศาลเพื่อสัมผัสความขมขื่นของ ไอ พี เอ เบียร์หรือความแสบร้อนที่ลวกคอของวิสกี้ชั้นเลิศ ยิ่งแสบ ยิ่งขม บางครั้งเรายิ่งกลับมองว่ามันคือความสุนทรีคำถามที่น่าสนใจคือ ทำไมสมองของเราถึงยอมยกเลิกกลไกการป้องกันตัว และเปลี่ยนความเจ็บปวดเหล่านั้นให้กลายเป็นความรื่นรมย์ อะไรคือเหตุผลทางชีวภาพที่ทำให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวบนโลก ที่ตกหลุมรักรสชาติที่อันตรายที่สุด วันนี้ al Society จะพาคุณไปเจาะลึกวิวัฒนาการของการรับรส ตั้งแต่การทำงานของตัวรับความรู้สึก ที อาร์ พี วี วัน ไปจนถึงทฤษฎีจิตวิทยาที่เรียกว่า Benign Masochism เพื่อหาคำตอบว่าทำไมสิ่งที่เราเคยเกลียดที่สุดในอดีต ถึงกลายเป็นสิ่งที่เราโหยหาที่สุดในวันนี้ค่ะคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดหากเจาะลึกไปถึงความลับเบื้องหลังความพึงพอใจในความเจ็บปวดนี้ เราต้องทำความเข้าใจกลไกของสมองที่ทำงานเหมือนระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกแฮ็กโดยแอลกอฮอล์ ในทางสรีรวิทยา เมื่อแอลกอฮอล์สัมผัสกับเนื้อเยื่อในช่องปาก มันจะไปจับตัวกับความร้อนที่ชื่อว่า ที อาร์ พี วี วัน ซึ่งปกติทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิที่สูงเกิน สี่สิบสอง องศาเซลเซียส เพื่อเตือนไม่ให้เรากินของร้อนจนลวกปาก แต่โมเลกุลของเอทานอลมีความสามารถพิเศษในการลดเพดานของตัวรับนี้ลง จนทำให้อุณหภูมิปกติของร่างกายเรา ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นให้ตัวรับสัญญาณส่งไปยังสมองว่าปากกำลังไหม้ นี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เราดื่มเหล้าแล้วรู้สึกแสบร้อนวูบวาบในคอ ทั้งที่ของเหลวนั้นไม่ได้ร้อนจริงๆ แต่จุดที่มหัศจรรย์คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เมื่อสมองได้รับสัญญาณความเจ็บปวดอย่างต่อเนื่อง ระบบป้องกันตัวจะสั่งให้มีการหลั่งสารเอนโดรฟินและโดพามีนออกมาเพื่อระงับความเจ็บปวดและลดความเครียดที่เกิดขึ้น ปรากฏการณ์นี้ทำให้เกิดภาวะที่นักจิตวิทยาเรียกว่า benign masochism หรือความสุขจากการได้รับความลำบากที่ไม่เป็นอันตราย เหมือนกับการที่สมองของเราเรียนรู้ที่จะเสพติดสารแห่งความสุขที่หลั่งออกมาเพื่อชดเชยความแสบร้อนนั้น จนในที่สุดเราก็เลิกมองว่ามันคือความเจ็บปวด แต่กลับมองว่ามันคือความสะใจและความเข้มข้นของรสชาติในส่วนของรสขม วิทยาศาสตร์ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะมนุษย์จะมีตัวรับรสขมมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิด ซึ่งถือว่ามากกว่าตัวรับรสหวานหรือรสเค็มหลายเท่าตัว เพราะในอดีตเราต้องแยกแยะพืชมีพิษนับร้อยชนิดให้ได้ แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เปลี่ยนรสขมนี้ให้กลายเป็นรสชาติที่ต้องอาศัยการเรียนรู้ เมื่อเราดื่มซ้ำๆ สมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่คิดวิเคราะห์จะเริ่มเข้ามาแทรกแซงสัญญาณดิบมันจะประมวลผลว่ารสขมนี้พ่วงมาด้วยสารอาหารหรือความผ่อนคลาย จนเกิดการสร้างโครงข่ายประสาทใหม่ที่เปลี่ยนทัศนคติต่อรสชาติขม จากเดิมที่มองว่าเป็นอันตรายให้กลายเป็นความซับซ้อนที่น่าค้นหาค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นในเชิงวิวัฒนาการทางสังคม การดื่มของที่ดื่มยากอย่างเครื่องดื่มรสขมหรือดีกรีสูงๆยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการคัดกรองทางสังคมด้วยล่ะค่ะ ในหลายวัฒนธรรมการก้าวข้ามความเจ็บปวดและรสขมเหล่านี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของวุฒิภาวะและความแข็งแกร่งเพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราสามารถควบคุมสัญชาตญาณการเอาตัวรอดพื้นฐานของตัวเองได้เพื่อเข้าถึงสุนทรียภาพที่ซ่อนอยู่ หยุดก่อนรู้หรือเปล่าวันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะตอนนี้มีทั้งแก้ว Al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพาแล้วก็เสื้อยืด Al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ท้ายที่สุดสิ่งที่เราเห็นในแก้วเหล้าจึงไม่ใช่แค่ของเหลวที่มีรสชาติแย่ในสายตาเด็กๆแต่คือชัยชนะของสมองมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนสัญญาณเตือนภัยให้กลายเป็นศิลปะแห่งการรับรส และนั่นคือเหตุผลที่ยิ่งเครื่องดื่มมีความซับซ้อนแยบยลและท้าทายประสาทสัมผัสมากเท่าไหร่มันถึงยิ่งกลายเป็นที่หลงใหลในกลุ่มคนที่ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของรสชาติแบบเดิมๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะว่าทำไมบางคนกินเหล้ายังไงก็ไม่อร่อยในขณะที่บางคนคลั่งไคล้เรื่องนี้มีคำตอบค่ะเราต้องมองย้อนกลับไปที่รหัสพันธุกรรมที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดความเหลื่อมล้ำของการรับรสนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับประสบการณ์แต่มันถูกตัดสินด้วยยีนที่ชื่อว่า ที เอ เอส ทู อาร์ สามแปด ซึ่งเป็นตัวควบคุมความหนาแน่นของตุ่มรับรสบนลิ้นของเรา นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งมนุษย์ออกตามระดับความไวในการรับรสขมผ่านพันธุกรรมนี้โดยกลุ่มแรกคือ non-taster หรือกลุ่มที่มีความไวต่ำพวกเขาได้รับตั๋วผ่านทางเข้าสู่โลกของแอลกอฮอล์ได้ง่ายกว่าใครเพื่อนเพราะลิ้นของพวกเขาไม่ได้ถูกรบกวนด้วยสัญญาณเตือนภัยเรื่องพิษที่รุนแรงเกินไป ทำให้สามารถมองข้ามความขมพื้นฐานและขยับไปโฟกัสที่ความละเอียดอ่อนอื่นๆเช่นความหวานฉ่ำของผลไม้หรือกลิ่น woody จากถังไม้โอ๊กได้ชัดเจนกว่า กลุ่มต่อมาคือ Medium Taster ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่มีการรับรสในระดับมาตรฐานและกลุ่มสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุดคือ Super Taster ค่ะกลุ่ม Super Taster นี้เปรียบเสมือนมีหูทิพย์ในโลกของรสชาติเพราะพวกเขามีประสาทรับรสหนาแน่นกว่าคนทั่วไป สองถึงสาม เท่า การจิบเบียร์ที่มีความขมเพียงเล็กน้อยหรือการดื่มวิสกี้ดีกรีสูงเพียงนิดเดียวสำหรับพวกเขาแล้วมันคือการจู่โจมประสาทสัมผัสอย่างรุนแรง รสขมในแก้วไม่ได้เป็นเพียงแค่มิติหนึ่งของรสชาติแต่มันคือสัญญาณอันตรายที่แผดเผาจนกลบกลิ่นหอมอื่นๆไปจนหมดสิ้น นี่คือความย้อนแย้งที่น่าเศร้าค่ะเพราะในขณะที่พวกเขาเข้าถึงรายละเอียดได้มากกว่าแต่ความหนาแน่นของตุ่มรับรสที่มากเกินไปกลับกลายเป็นกำแพงที่กั้นพวกเขาออกจากความสุนทรีที่นักดื่มโหยหา ดังนั้นรสนิยมการดื่มจึงเป็นสิ่งที่ต้องสะสมประสบการณ์อย่างแท้จริงเพราะมันคือการทำสงครามระหว่างยีนดั้งเดิมที่คอยบอกให้เราหนีจากรสขมกับการเรียนรู้ใหม่ของสมองที่พยายามก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพ การฝึกประสาทสัมผัสจึงไม่ใช่แค่การชิมเพื่อให้รู้รสแต่มันคือการปรับจูนสมองให้ตีความสัญญาณอันตรายใหม่จนถึงจุดที่ความแสบร้อนและความขมขื่นไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป แต่กลายเป็นเพียงองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ภาพวาดแห่งรสชาติในแก้วนั้นสมบูรณ์แบบและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมค่ะ รสชาติขมขื่นและความแสบร้อนที่เราสัมผัสได้ในแก้วเครื่องดื่ม จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่มันคือหลักฐานที่ยืนยันถึงความซับซ้อนของวิวัฒนาการมนุษย์ค่ะ จากสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่เคยสั่งให้เราวิ่งหนีความเจ็บปวด สู่การเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวบนโลกที่สามารถเปลี่ยนสัญญาณอันตรายให้กลายเป็นสุนทรียภาพได้ด้วยสมองและประสบการณ์ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาพร้อมยีนที่ไวต่อรสชาติระดับ super taster หรือจะเป็นนักดื่มที่แสวงหาความท้าทายใหม่ๆ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความอร่อยไม่ได้ถูกกำหนดไว้แค่ที่ปลายลิ้น แต่มันถูกปรุงแต่งขึ้นในสมองผ่านการเรียนรู้และการเปิดใจ เพราะในโลกของแอลกอฮอล์ความซับซ้อนที่งดงามที่สุดมักจะซ่อนอยู่หลังประตูบานที่ผ่านยากที่สุดเสมอ ครั้งต่อไปที่เครื่องดื่มในแก้วของคุณมอบสัมผัสที่รุนแรงจนต้องเบือนหน้าหนี ลองใช้เวลาอยู่กับมันอีกสักนิดค่ะ ลองดูว่าสมองของคุณกำลังตีความมันใหม่ยังไง และนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณได้ค้นพบมิติใหม่ของรสชาติที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทางชีวภาพของตนเอง หากคุณชอบเรื่องราวที่เจาะลึกเปลี่ยนมุมมองการดื่มให้กลายเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Al Society ไว้ด้วยนะคะ และคุณคิดว่ารสชาติไหนท้าทายสำหรับคุณ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ดื่มอย่างชาญฉลาด สัมผัสรสชาติด้วยความเข้าใจกับ Al Society สวัสดีค่ะ